แค่ได้ยินคำว่าการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ก็คงรู้สึกน่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ คงไม่มีใครชอบที่จะต้องไปโรงพยาบาลสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ สี่ ชั่วโมงเพื่อฟอกไตแน่ๆ เพราะไตเป็นอวัยวะที่เมื่อเสื่อมแล้ว ไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาได้ ดังนั้น การดูแลไตให้ดีตั้งแต่ตอนที่ยังแข็งแรงอยู่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วข้อปฏิบัติเพื่อดูแลไตอันล้ำค่าของเราจะมีอะไรบ้าง เสียงดนตรี ไต หรือที่บางคนเรียกว่า ลูกหมากหลัง ทำหน้าที่กรองของเสียออกจากร่างกาย รักษาสมดุลของร่างกาย และผลิตฮอร์โมนและเอนไซม์ที่จำเป็นต่างๆ เมื่อไตทำงานได้ไม่ดี จะทำให้ผิวแห้งและคัน ตัวบวม หายใจเหนื่อย อาหารไม่ย่อย อ่อนเพลีย ไม่มีแรง ปัสสาวะบ่อยเกินไป หรือมีเลือดปนในปัสสาวะ ซึ่งเป็นปัญหามากมายที่เกิดขึ้นทั่วทั้งร่างกาย สาเหตุที่ทำให้ไตเสื่อมลงมีอยู่ สอง ประการใหญ่ๆ คือ การเกิดโรคที่ตัวไตเอง และการที่โรคจากภายนอกมาทำลายไต โรคที่เกิดขึ้นที่ไตเองที่พบบ่อยที่สุดคือ โรคหน่วยไตอักเสบ ซึ่งเกิดความเสียหายกับกลุ่มหลอดเลือด ฝอยในไต หรือโรคถุงน้ำในไต ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรม ส่วนโรคจากภายนอกที่มาทำลายไตที่พบบ่อยที่สุดก็คือ โรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิตสูง นอกจากนี้แม้ในคนสุขภาพดี ไตก็สามารถเสื่อมลงได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกปีตามอายุที่เพิ่มขึ้น หากมีอาการดังที่กล่าวไปข้างต้น ไตก็จะสูญเสียการทำงานเร็วขึ้นไปอีก ยิ่งไปกว่านั้น หากมีคนในครอบครัวเป็นโรคไตเรื้อรัง โอกาสที่จะเป็นก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก ระดับความรุนแรงของโรคไตเรื้อรัง สามารถแบ่งได้เป็น ห้า ระยะตามอัตราการกรองของไต จี เอ็ม อาร์ ทู ซึ่งเป็นความสามารถในการกรองเลือดของไต เมื่อโรคดำเนินไป อวัยวะทุกส่วนในร่างกายจะเริ่มเสื่อมลงอย่างช้าๆ แต่ปัญหาคือกว่าไตจะเสื่อมลงอย่างรุนแรง มักจะไม่มีอาการแสดงออกมาเลย ดังนั้นเมื่อมีอาการจนต้องไปโรงพยาบาล ก็มักจะพบว่าไตเสียหายไปมากแล้ว นอกจากนี้ไตจะค่อยๆ เสื่อมลงในช่วงระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปี ทำให้เจ้าตัวไม่ค่อยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แต่กลับเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานๆ ทักว่าดูป่วย หรือดูหน้าตาหมองคล้ำ จึงตัดสินใจมาโรงพยาบาลก็มี โดยปกติแล้ว ในระยะที่ หนึ่ง สอง มักจะยังไม่มีอาการ แต่ตั้งแต่ระยะที่ สาม สี่ หรือระยะกลางเป็นต้นไป จะเริ่มมีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้น ทำให้เกิดอาการต่างๆ ที่รู้สึกได้อย่างชัดเจน เช่น ปวดศีรษะ ความจำเสื่อม ความสามารถในการรับรู้ลดลง คลื่นไส้ ปัสสาวะเป็นเลือด ท้องเสีย และเมื่อเข้าสู่ระยะสุดท้าย คือระยะที่ ห้า จะเกิดภาวะของเสียคั่งในเลือด ซึ่งเป็นอาการที่อันตรายมาก เนื่องจากของเสียไม่สามารถขับออกทางปัสสาวะได้ และสะสมอยู่ในร่างกาย หากไม่ได้รับการฟอกไตก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือปัจจุบันยังไม่มีวิธีใดที่จะทำให้ไตที่เสื่อมไปแล้ว กลับมาแข็งแรงดังเดิมได้ ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุด คือการดูแลไตตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่ไตจะเสื่อม และหากไตเสื่อมไปแล้ว ก็ควรตรวจพบให้เร็วที่สุด เพื่อควบคุมไม่ให้เข้าสู่ระยะต่อไป หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าในระยะแรกไม่มีอาการ แล้วจะตรวจพบได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้การตรวจสุขภาพประจำปี จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเราสามารถติดตามสภาวะของไต ได้จากการตรวจปัสสาวะและตรวจเลือด แม้ว่าผลตรวจที่ออกมาไม่ดีอาจไม่ได้หมายความว่าไตเสื่อมเสมอไป แต่มันก็เป็นแนวทางที่เราต้องให้ความสำคัญ หากผลตรวจมีปัญหาควรไปพบแพทย์เพื่อยืนยันว่าเป็นปัญหาที่ไตจริงๆ หรือเป็นผลกระทบจากสาเหตุอื่น เช่นเป็นไข้หวัด และหากเป็นปัญหาที่ไตจริงๆ ก็ต้องรีบเริ่มดูแลรักษาทันทีครับ เสียงดนตรี การดูแลไตสามารถแบ่งออกได้ เป็นการป้องกันระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ การป้องกันระดับปฐมภูมิ คือการป้องกันโรคไตในขณะที่ยังมีสุขภาพดี การป้องกันระดับทุติยภูมิ คือการดูแลผู้ป่วยในระยะที่หนึ่งถึงสี่เพื่อไม่ให้เข้าสู่ระยะต่อไป หรือก็คือการป้องกันไม่ให้ไปถึงขั้นต้องฟอกไต และการป้องกันระดับตติภูมิ คือการดูแลผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะที่ห้าที่จำเป็นต้องฟอกไต ซึ่งแต่ละระยะก็มีข้อปฏิบัติที่แตกต่างกันไป ผมจะขออธิบายแยกตามลำดับดังนี้ครับ หนึ่ง ในขณะที่ยังไม่มีโรคไต การควบคุมปัจจัยเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อันที่จริงแล้ว การควบคุมปัจจัยเสี่ยงไม่ใช่แค่ทำตอนที่ยังไม่มีโรคไตเท่านั้น แต่หากเป็นโรคไตแล้วก็ยิ่งต้องทำอย่างเคร่งครัดไปตลอดชีวิต ปัจจัยเสี่ยงหลักๆได้แก่ การควบคุมความดันโลหิต ระดับน้ำตาลในเลือด คอเลสเตอรอล การงดดื่มสุรา และสูบบุหรี่ และการควบคุมอาหาร เช่น การลดเค็ม ทุกครั้งที่เราควบคุมปัจจัยเสี่ยงได้หนึ่งอย่าง โอกาสที่จะชะลอการฟอกไตจะเพิ่มขึ้น สาม เท่า ในทางกลับกัน หากเราไม่ควบคุมปัจจัยเสี่ยงหนึ่งอย่าง โอกาสที่จะต้องฟอกไตก็จะเพิ่มขึ้น สาม เท่าเช่นกัน ในกรณีของความดันโลหิต ระดับน้ำตาล และคอเลสเตอรอล การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การควบคุมน้ำหนัก และที่สำคัญที่สุด คือการทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดเป็นสิ่งจำเป็น การออกกำลังกายก็ช่วยได้มากครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบไหนก็ตาม ควรทำวันละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ ห้า ครั้งขึ้นไป ให้เหงื่อออกพอประมาณ และหายใจหอบเล็กน้อย เรื่องการควบคุมอาหารเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยหลายคนให้ความสนใจ และถามถึงมากที่สุด บางคนได้ยินมาว่าโปรตีนไม่ดีต่อไต ก็เลยไม่ยอมทานเนื้อสัตว์หรือปลาเลย ซึ่งการทำแบบนั้นอาจส่งผลเสียต่อไตได้มากกว่าครับ อย่างน้อยที่สุดควรบริโภคโปรตีน ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่ง แปด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็น และป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ถ้าให้ยกตัวอย่างจากมื้ออาหารปกติ ในแต่ละมื้อควรเลือกทานอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างเนื้อสัตว์ปลาเต้าหู้หรือไข่ โดยเนื้อสัตว์ควรมีขนาดประมาณลูกปิงปอง ปลาประมาณ หนึ่ง ชิ้น หรือเต้าหู้ประมาณ หนึ่ง ห้า ก้อนอย่างไรก็ตาม การบริโภคโปรตีนมากเกินไปเป็นเวลานาน อาจทำให้ไตทำงานหนักเกินไป จึงไม่แนะนำให้ทานอาหารโปรตีนสูงที่เกิน สอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ปริมาณโซเดียมที่แนะนำต่อวัน คือประมาณ สอง ศูนย์ มิลลิกรัม หรือเทียบเท่าเกลือประมาณ ห้า กรัม จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนไทยบริโภคเกลือเฉลี่ยวันละ แปดจุดสาม กรัม แม้จะลดลงจากเมื่อก่อน แต่ก็ยังถือว่าสูงกว่าคำแนะนำอยู่มาก การบริโภคโซเดียมมากเกินไป จะทำให้ปริมาณของเหลวในร่างกายเพิ่มขึ้น เกิดอาการบวม ความดันโลหิตสูง โปรตีนรั่วในปัสสาวะ และภาวะไตแข็ง ซึ่งจะทำให้การทำงานของไตลดลงได้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่ง ซองมีโซเดียมถึง สี่จุดห้า กรัม หากทานพร้อมกับซดน้ำซุปจนหมด ก็อาจจะเกิน ห้า กรัมแล้ว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหนึ่งชามอาจมีโซเดียมถึง หก เจ็ด กรัม หรือข้าวซอยอาจมีถึง เจ็ดจุดสาม กรัม ซึ่งแค่มื้อเดียวก็เกินปริมาณโซเดียมที่ควรได้รับต่อวันไปแล้ว แต่ในทางกลับกัน บางคนที่ได้ยินว่าโซเดียมไม่ดีต่อไต ก็หันไปทานอาหารจืดสนิททันที ซึ่งต้องระวัง เพราะการงดเกลือโดยสิ้นเชิงในทันที อาจทำให้เบื่ออาหาร ปริมาณอาหารที่ทานลดลง เกิดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ภาวะขาดน้ำ หรือแม้กระทั่งภาวะซึมเศร้าได้ เคล็ดลับในการควบคุมโซเดียม โดยไม่ลำบากเกินไป คือค่อยๆ ลดปริมาณเกลือลง โดยเริ่มจากการปรุงอาหารที่เค็มที่สุดในมื้อนั้นๆ ออกไปทีละอย่าง หรือวิธีทานก๋วยเตี๋ยวหรือแกงต่างๆ โดยทานแต่เนื้อ ไม่ซดน้ำ ก็เป็นวิธีที่แนะนำครับ ปัจจุบันเราสามารถค้นหาข้อมูลปริมาณโซเดียมในอาหาร แต่ละชนิดได้ทางอินเทอร์เน็ต การใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อเลือกอาหารก็เป็นอีกวิธีที่ดี หากต้องการทราบว่าเราบริโภคเกลือในปริมาณที่เหมาะสมหรือไม่ สามารถตรวจได้จากการตรวจปัสสาวะ ซึ่งควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแล การปรับพฤติกรรมการทานอาหารโดยลดโซเดียม จะเห็นผลในเรื่องการลดอาการบวม และความดันโลหิตได้ในเวลาไม่นาน เมื่อผลดีเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆ ความแตกต่างระหว่างคนที่ทานเค็มน้อยกับคนที่ไม่ควบคุม จะเห็นได้ชัดในอีก สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งจะแสดงออกมาในรูปแบบของการเป็น หรือไม่เป็นโรคไต ลองนึกภาพอีก สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้าดูสิครับ ลูกหลานของคุณอาจจะเข้ามหาวิทยาลัย แต่งงานมีครอบครัว หรือคุณอาจจะได้เห็นหน้าหลาน การทานเค็มน้อย คือวิธีที่แน่นอนที่สุดที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพไตที่ดี และไม่ต้องฟอกไตในวันนั้น สอง สำหรับผู้ที่ป่วยแล้วในระยะที่ หนึ่ง สอง จำเป็นต้องพยายามป้องกันไม่ให้โรคลุกลามไปสู่ระยะที่รุนแรงขึ้น โรคไตเรื้อรังในระยะที่ หนึ่ง สอง ยังถือเป็นระยะเริ่มต้น ซึ่งเราสามารถชะลอความเสื่อมของไตได้ด้วยการรักษาโรคที่เป็นสาเหตุ หากเป็นเบาหวานหรือความดันโลหิตสูง ก็ต้องควบคุมระดับน้ำตาล และความดันให้เข้มงวดยิ่งขึ้น หากเป็นโรคหน่วยไตอักเสบ อาจต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกัน เพื่อรักษาอาการโปรตีนรั่วหรือเลือดในปัสสาวะ ในกรณีของโรคถุงน้ำในไต อาจมีการใช้ยาเพื่อชะลอการโตของถุงน้ำ ซึ่งช่วยชะลอความรุนแรงของโรคได้ นอกจากการรักษาตามสาเหตุแล้ว การดูแลพฤติกรรม การใช้ชีวิต ก็ต้องเข้มงวดกว่าตอนที่สุขภาพดี ควรปฏิบัติตามคำแนะนำเรื่องปริมาณโปรตีน และโซเดียมอย่างเคร่งครัด โดยโปรตีนไม่ควรเกิน หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน และโซเดียมไม่เกิน สอง ศูนย์ มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนโพแทสเซียม หลายคนอาจเข้าใจผิดว่ามันเป็นพิษต่อไต แต่ในระยะที่ หนึ่ง สอง การบริโภคโพแทสเซียม กลับเป็นสิ่งที่แนะนำครับ องค์การอนามัยโลก WHO แนะนำให้บริโภคโพแทสเซียมอย่างน้อย สาม ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพราะโพแทสเซียมมีฤทธิ์ช่วยขยายหลอดเลือด และขับโซเดียมออกจากร่างกาย โพแทสเซียมพบมากในข้าวกล้อง มันฝรั่ง กล้วย ผักใบเขียวอย่างคะน้าอะโวคาโด และโยเกิร์ต การทานอาหารเหล่านี้ในมื้ออาหาร หรือเป็นของว่างจะช่วยได้มากครับ สำหรับเรื่องน้ำ บางคนก็ถามว่าควรดื่มมากหรือน้อยดี ในกรณีที่มีนิ่วในไต โรคถุงน้ำในไต หรือการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ แนะนำให้ดื่มน้ำมากๆครับ แต่ในทางกลับกัน หากมีภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ แพทย์จะแนะนำให้จำกัดการดื่มน้ำ โดยทั่วไปแล้ว หากไม่ได้เป็นผู้ป่วยที่ไม่สามารถปัสสาวะได้ ก็ไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้ดื่มน้ำมากขึ้น หรือน้อยลง เพียงแค่ดื่มเมื่อรู้สึกกระหายก็เพียงพอแล้วครับ สาม ในระยะกลางของโรคไต คือระยะที่ สาม สี่ จะต้องตรวจสอบและควบคุมภาวะแทรกซ้อน ตั้งแต่ระยะที่ สาม เป็นต้นไป ร่างกายจะเริ่มมีความผิดปกติในการควบคุมของเหลว และเกลือแร่ การขับของเสีย และการทำงานของฮอร์โมน ซึ่งอาการจะรุนแรงขึ้นในระยะที่ สี่ ภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้อาจทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง โรคกระดูกพรุน และภาวะหลอดเลือดแข็ง จึงจำเป็นต้องใช้ยาและฉีดยาที่เหมาะสมเพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย การควบคุมอาหารก็ต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะโพแทสเซียม ตั้งแต่ระยะที่ สี่ เป็นต้นไป ควรลดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง แนะนำให้ทานข้าวขาวแทนข้าวกล้อง ผักควรนำไปแช่น้ำหรือลวกก่อนทาน และควรหลีกเลี่ยงมะเขือเทศ กล้วยแตงโม และโดยเฉพาะทุเรียนครับ สี่ ในระยะสุดท้ายของโรคไต คือระยะที่ห้าจะต้องเตรียมตัวสำหรับการฟอกไตหรือการปลูกถ่ายไต ในกรณีส่วนใหญ่ที่ไม่ได้รับการปลูกถ่ายไต เมื่อเริ่มฟอกไตแล้วก็จะต้องทำไปตลอดชีวิต ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ มีงานวิจัยที่ระบุว่าระดับความเครียดของผู้ที่ต้องฟอกไตนั้น เทียบเท่ากับผู้ป่วยมะเร็ง หรือผู้ที่สูญเสียคนในครอบครัวเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม การฟอกไตไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นวิถีชีวิตแบบใหม่ แม้ว่าการรักษาอาจไม่สะดวกสบาย แต่ถ้าเข้าใจและปฏิบัติตามการรักษาอย่างดี ก็จะสามารถหลุดพ้นจากอาการของเสียคั่งในเลือดได้ จึงอยากให้ผู้ป่วยมองการรักษาในแง่บวกที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ หากมีโอกาสได้รับการปลูกถ่ายไตจากผู้บริจาคที่ยังมีชีวิต หรือผู้บริจาคที่สมองตาย ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากเช่นกัน เพราะไตที่ปลูกถ่ายใหม่ จะสามารถทำงานได้ครบทุกอย่าง อย่างไรก็ตาม การปลูกถ่ายไตไม่ใช่การรักษาโรคไตเดิมให้หายขาด แต่เป็นการฟื้นฟูการทำงานของไต ดังนั้น การดูแลควบคุมโรคไตจึงยังคงต้องทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอ หวังว่าทุกท่านจะนำข้อปฏิบัติเหล่านี้ไปใช้ เพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขไปนานๆนะครับ